ครับ ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ตอนแลงๆ ก่อนจะเอางัวเข้าคอก ตอนนี้ก็ปล่อยให้ได้เล็มหญ้านะครับ เล็มกินลูกข้าว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ท่งไฮ่ท่งนาก็เริ่มแห้งเริ่มแล้งไปแล้วนะครับ หญ้านำคันแทนา นำไฮ่นาก็เริ่มจะแห้งไปนำนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแลงๆ นะครับ ก่อนจะเอางัวเข้าคอก ก็ถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเตือนพี่น้องเฮานะครับ เกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ สำหรับในเรื่องของการขายนะครับ มันก็มีปัญหานะครับ ซึ่งมีปัญหาหลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ แล้วก็ในหลายช่องเพิ่นก็ได้ออกมาเตือนแล้วนะครับ ผมก็เลยนำมาเตือนพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆ เฮานะครับ เพื่อบ่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่บ่หวังดีนะครับ ต่อการซื้อขาย ต่อการเป็นอาชีพผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หรือว่าอาชีพนายฮ้อยนะครับ ซึ่งเรื่องมันก็เกิดขึ้นหลายมื้อแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ มันจะมีคนที่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาทำทีเป็นเว้าดีนะครับ เจรจาดี มีมนุษยสัมพันธ์ดีๆ นำพี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เว้าง่ายๆ ก็คือเป็นนายฮ้อยนะครับ เป็นนายฮ้อย ก็เข้ามาทำท่าเป็นเว้าดีมาตีสนิทนะครับ ให้เฮาตายใจนะครับ บัดนี้นะครับ พอแต่ฮู้ว่าเฮาสิขายงัวนะครับ เฮาสิขายงัวหรือสิขายควาย ก็บอกว่านะครับ ก็บอกว่า เดี๋ยวข้อยสิไปขายให้นะครับ ข้อยสิไปขายให้ เจ้าสิเอาส่ำใดนะครับ สมมุติว่าเป็นงัวแม่สาว แม่ท้อง แม่มาน งัวผู้ก็แล้วแต่ พอเฮาบอกราคาไปเท่านั้นเท่านี้ เออ เดี๋ยวข้อยสิไปขายให้นะครับ ข้อยสิไปขายให้ เฮาก็ให้ไป ด้วยความที่เฮาบ่ได้เอะใจนะครับว่าเขาสิคิดบ่ซื่อกับเฮานะครับ เฮาเห็นเขาเป็นคนที่ เจรจาพาทีดีนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์ดีนะครับ บ่น่าสิโกงนะครับ ก็เลยให้ไปนะครับ ให้ไปแล้ว พอแต่เขาไปขายแล้ว เขาก็เอาเงินมาให้นะครับ เอามาให้อาจจะบ่ครบนะครับ อาจจะบ่ครบหรืออาจจะบ่ให้เลย บ่ทันให้นะครับ ก็ผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน ก็ยังบ่ทันได้เงินก็มีนะครับ เขาก็ไปเฮ็ดรูปแบบแบบนี้นะครับ กับคนอื่นๆ อีกนะครับ ซึ่งเอางัวคนอื่นมาขาย แล้วก็เอาเงินไปให้ เอาไปโปะเจ้าก่อนนะครับ ก็คล้ายๆ ว่าขายของผู้นี้เอาไปให้ผู้นั้น ขายของผู้นั้นเอามาให้ผู้นี้นะครับ บางคนก็ได้เงินแหน่ บางคนก็ได้เคิ่งหนึ่ง บางคนก็ได้บ่ถึงเคิ่งก็มี บางคนก็ได้หลายกว่าเคิ่งก็มีนะครับ ซึ่งในลักษณะรูปแบบแนวนี้นะครับ มันก็มีผู้เสียหายที่แสดงตัวตนนะครับ ซึ่งถูกนายฮ้อยที่มาในรูปแบบนี้ ลักษณะนี้ โกงไปก็หลายคนครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ถ้าจำเป็นต้องมีการซื้อการขายเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องรับเป็นเงินสด หรือว่าโอนเงินเต็มจำนวนนะครับ เช็คยอดเงินให้แน่นอนแล้ว เฮาก็จั่งเอางัวเอาควายเฮาให้เขาไปนะครับ เพราะว่างัวควายซุมื้อนี้นะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะบ่แพงแฮงนะครับ แต่ว่าเงินทองมันก็หายากครับพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละบาท แต่ละพัน แต่ละร้อย แต่ละหมื่นนี่ มันหายากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเงิน 40,000 50,000 บางคนนะครับ งัวดีๆ งัวงามๆ เอาไปให้เขานะครับ เขาเอาไปขายแล้วเขาบ่เอาเงินมาให้เฮานะครับ เฮาจักสิไปตามเอาอยู่ไส ไปนำเอาอยู่ไสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากมาเตือนพี่น้องเฮานะครับ ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ให้เบิ่งดีๆ นะครับ บางครั้งบางทีอาจจะบ่ใกล้บ่ไกลโตเฮานะครับ คนเฮาเห็นหน้าเห็นตาซุมื้อนี้นะครับ แต่ว่าจิตใจเฮาบ่ฮู้นำเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ สิซื้อสิขายก็เบิ่งดีๆ นะครับ พิจารณาดีๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ กับบรรยากาศการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ นำท่งนำท่า ช่วงแลงๆ ก่อนสิเอาเข้าคอกนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องอีสานบ้านๆ นำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ